มาพี่มา พี่มา
ไอ้ไว้เดี๋ยวมาเอาศพผู้หญิงหัวม่วงที่พี่
ไหนพี่พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่โอมาเอารถมาดิ
กำลังขับไปกำลังขับไป
กำลังขับไป
ไม่ไอ้ไว้กูขออย่างนึงมึงอย่ากดพูดนะอย่าให้มันกดพูดแข่งกับมึงนะมึง
อย่านะ
มึงโดนมันแรปกลับอ่ะกูบอก
มาดิมาดิผมมาดิ
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
มึงด่าเขา
เทศบที่กูมาเทศบ
เองแล้วว่าพี่อยากฟัง
มาดิมาดิ ไหนส้มไหนส้มไหน
ไม่มึงด่ามันได้แต่มึงอย่า
จบแล้วนั่นแหละไว้นั่นแหละนั่นแหละ
อย่ากดอนุญาตพูดเลย
ไม่ตีใจเย็นสิ
บัฟสุด
ฮัลโหลกูถามอีหูม่วงอีนี่ป่ะไอสัตว์ที่เลียพี่กูจนมีทุกอย่างอ่ะใช่ป่ะกูถามนะไอสัตว์มึงเลียจนมีทุกอย่างจริงป่ะกูถามอ่ะตอบได้ป่ะตอบได้ป่ะกูถามตอบได้ป่ะตอบได้ป่ะไอสัตว์ใช่ป่ะไอสัตว์เลียทุกอย่างไอ้เหี้ยฮัลโหลอยู่ๆแก๊งเก่าก็เลียถูกป่ะไม่ปัญญาส่งเองถูกป่ะไอสัตว์ถูกป่ะกูถามเนี่ยตอบดิตอบดิคุยเลยกูไม่ให้พูดคุยเลยคุยเลยไอสัตว์คล้องคุยเลยเปล่าไอสัตว์ไม่พูดไอสัตว์
มึงให้มันออกวอลไปปั๊บก่อนดิ
พี่ฟังนะพี่ฟังนะไอ้เหี้ยเนี้ยหนึ่งเลยนะวีรกรรมนะไม่มีตังค์ส่งแก๊งไอ้สัตว์ต้องเลียพี่ผมเลียทุกอย่างจนมีไอ้เหี้ยเลียแล้วก็ทิ้งเขาไอ้ควายที่ขยะไม่มึงพูดแน่นอนส่งสัญญาอะไรเหี้ยเกิดมากูจะเตะมึงจนตายแน่นอนนะกูให้มึงช้ำอ่ะควาย แหมไอ้เหี้ยเลียพี่กูเสร็จแล้วก็ไปไอ้เหี้ย
ไปน้องไหลไปน้องไหลไปน้องไหลไป
ไม่อยากจะบอกนะไอ้เหี้ยมันไอ้สัตว์ตัวปัญญา
ไปน้องไหลไปน้องไหลไปไหลไปไหลไป
เลียเปล่าเลียกูเปล่าไอ้สัตว์เลีย
ไหลไปน้องไหลไปเอาอีกน้องเอาอีกเอาอีกเอาอีกสวยสวยสวย
ตีขาวไอ้เลีย
สวยสวยไว้สวยสวยไว้สวยสวยไว้สวยสวยสวยไว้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 สวยมากไว้ไว้สวยมากไว้ไหลไปไหลไป
ไม่ ด่าได้แค่ตบนี้นะด่าได้แค่ตบนี้นะด่าได้แค่ตบนี้นะ
มาเด้งมาหากูนะ
พี่ให้
เอาอีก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 ไหลไปน้องโอ้โหไว้แม่งของจริงจัดเลยพี่แม่งไอดอลเลยน้องชาย
ใช่ไหมพี่บอกก็บอกอยู่ว่ามันมีปัญญาไอ้เหี้ยต้องเลียไอ้สัตว์
ว่าไงวะ
อ่ะพี่ฟังนะเดี๋ยวให้มันพูดไป
เงียบเลยเงียบเลย
อยากฟังว่าอยากฟัง
ว่ามา
พูด
ไว้พี่
ใคร
ไว้มึงได้ออกแก๊งแน่งานเนี้ย อะไรกูกำลังจะฟังเรื่องเล่าเลยเมื่อกี้เนี่ย
พี่เป็นสมบัติ LK อ่ะ
ไม่ มึงหา
ไว้หลวมจัดเลย
หัวม่วง
มึงหาผู้หญิง
แม่งกินสมบัติ LK เว้ย
ไหลไปน้องไอ้ไว้เอา
ขอโทษพี่โอ้ไอ้ยังก็เตะคุยน่าเบื่อ
แล้วแม่งเอาเต็มบบเลย
หาผู้หญิงหัวม่วงไม่ใช่หรอเนาะ
เราจะเล่าเมื่อกี้ไม่แล้วมึงจะไม่เมื่อกี้แล้วมึงจะเล่าอะไรกูอยากฟัง
มันไม่ไว้หน้าพี่จุ้งเลยว่ะ
นี่กูอยากฟังเมื่อกี้เนี่ย
ฟังก่อน
ไว้เกมเก่าอะไรวะพี่เคยอยู่แต่ LK
เรียกขาเลยตั้งอย่าง
พี่ว่ามันผมว่ามันอยู่ในเนี้ยพี่ผมขอขับได้ป่ะพี่สลับบอกลงคนหนึ่ง
ชื่ออะไรวะคนนั้นน่ะที่มึงกดๆนั่นน่ะนะไว้เอ้ย
ไม่ใครก็ได้ลงได้ไหมพี่ใครก็ได้ลงคนหนึ่งได้ป่ะที่ไม่ได้อุ้มอ่ะเดี๋ยวผมขอหน่อยผมขอหน่อย
ไม่อุ้มกันหมดเลยอุ้มกันหมดเลย
ใช่เหรอ
ไปไว้ปีนไป
เปลี่ยนตัวนักเตะได้ไหม
เฮ้ยมึงจะมึงไหลเลยมึงเอาเลยตรงนี้เลยไหลเลย
ดึงศพเลยไว้ดึงศพเลย
อะไรไว้
ตรงนี้เลยไว้
มานี่อาสามามานี่มานี่มานี่
เฮ้ยเฮ้ยมันมีเรื่องเว้ยมีเรื่องเล่าเว้ยมาเว้ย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 
อ๋อ ฟัง
มันอยากทำผลงานขับโชว์ไอ้เหี้ยไอ้ไว้อยากทำผลงาน
ไม่เว้ยมันมีจะเล่า
มันแค้นปล่อยมันพี่
อีลิบินอยู่ป่ะอีลิบินอ่ะอยู่ป่ะตรงเนี้ยอยู่ป่ะอยู่ป่ะไอ้สัตว์ไปอยู่ป่ะอีลิบินอ่ะอยู่ป่ะ
อยู่นะ
ด่าอะไร
ถ้าอยู่ตรงนี้นะกูก็บอกว่าเลิกเลียคนอื่นเขาได้แล้วไอ้สัตว์เลียจนมีทุกอย่างไอ้เหี้ย ฟังนะมึงทิ้งเขาว่าไอ้สัตว์ทิ้งเขาได้เปล่าไอ้เหี้ยทิ้งเขาไอ้ควายทิ้งเขาตอนมีทุกอย่างไอ้สัตว์กูจะตบให้ออกมึงไงไอ้เหี้ยไอ้หน้าส้นตีนไอ้เหี้ย
ฮัลโหลไว้เล่าให้พี่ฟัง
ว่าไปน้องว่าไปดิ
ก็บอกนะอยากได้แฟชั่นอยากได้อะไรก็เลียพี่ทุกอย่างไอ้เหี้ย
ริบบิ้นกาแฟ
ไงอดีตแก๊งเกาสีดำ อยู่หญิงนะหญิงนะ บอกแล้วเลียทุกอย่างจนมีไอ้ควายมึงอะทุเรศชิบหายเลยไอ้เหี้ย
จะไปด่าเขาทำไมล่ะ
ไม่อย่าห้ามน้องนี่น้องมันแค้นไอ้เหี้ย
โอ้พี่เลิกปล่อยเขาด่าทำไมพี่เลิก
ของที่พี่กูเอาให้อ่ะก็ไปขายไอ้ควายมึงทำได้ไงกูถามจริงเถอะ มึงทำได้ไงวะ
เขาเชียร์จัง
ทำได้ไงวะ
มึงฟังไม่ได้
เปล่าไอ้สัตว์ควยของที่เอาให้เอาไปขายไอ้ควายไอ้ขยะกูถามเนี่ยไอ้สัตว์ไม่กูถามเนี่ยมึงตอบกูได้ไหมว่ามึงขายทำควยอะไรฮะไอ้เหี้ยของเขาให้ไอ้สัตว์เสือกขายไอ้เหี้ยน่าสตีน
ใคร
ดาริบินริบิน
ไม่ใช่แล้วมึงเอาไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กูละ
ไม่ใช่พี่
ของที่พี่หลงให้มึงก็เอาไปขาย
พี่หลอด
เหี้ย
คุยพี่ชายไว้แค่หลวมใจไปนิดนึงใช่ปะ
แฟชั่นหรือเหี้ยที่อยากได้
เอาไว้พี่มึงแค่หลวมเกินไปนิดนึงเนาะ
ลดได้ป่ะน้องลดได้ป่ะ
ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่านะ
ที่20ป่ะที่20ป่ะ
บอกว่าอยู่ในนี่เนี่ยแต่ไม่ด่าพี่จุ้งนะไม่เอานะ
ที่20ป่ะ
มึงด่าสมบัติ LK เหรอ
ไม่ใช่ครับ
เหี้ยที20ก็ไปขาย
ไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่ขายนะอยู่กับคีรานะหรืออยู่เอ้ย เยี่ยมไหนกูอยาก
ฮัลโหลพี่ทำไมเหมือนเราด่ากันเองเลย
ไอ้ไว้เราว่าไงวะต่อไปดิน้องต่อดิพี่อยากฟังว่ะว่าไงวะ
นี่แหละเรื่องมันอะแต่มันก็ตายอีเหี้ยเนี่ยอีห่าเนี่ย
อีก2เคสอีก2เคส
จิกเอ้ย
ไอ้เฮียโอมามึงจะสับไปสับ
ไม่กูขอได้ไหมกูรู้นะถ้ามึงได้ยินอะถ้าจบเนี่ยมาเด้งใส่กูต่อได้ปะกูชอบอะมาเด้งใส่กูต่อได้ปะ
เมื่อกี้
ผมไรอีควายเหี้ยแก๊งกากไอ้ตะวะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูสอนเช
เดี๋ยวพอ
ไม่มึงฟังนะมึงฟังนะกูเป็นมวยมึงเป็นควยอะไรเปล่าไอ้เหี้ยเสียว
พอแล้วไว้
พอ
ควยกูคล้องเลยเด้งไงน้องไอ้สัตว์
โอ้ยเย็ดคม
แม่งแก๊งเราแม่งหนักดีว่ะ
พี่เหนียวมันต้องอย่างนี้แหละได้อรรถรส
สมแล้วที่เขาด่าว่าหน้าตัวเมีย
มันได้อรรถรสดี รสชาติอ่ะ
พี่แบ็คถ้าพี่แบ็คทำอย่างนี้ผมซีปึกนะ
ปึกเหี้ยอะไรมือไอ้ควายเหี้ยรั่ว
ได้แบ็คเพื่อนรัก
แล้วแต่มึงนายควาย
เฮ้ยเมื่อกี้ใครปีนอะไรปะ รั่ว จบแล้วด้วย มีตีต่อป่ะเนี่ย LK Lady อ่ะ เราไปคุยกับ LK Lady ไว้ วันนี้กูนึกว่าจะตีกับ LK เปิดมา MPK เฉยเลย งงจัด
พรุ่งนี้พี่พระพลออกนะโอ้เรากูตกน้ำ
ไว้มึงโดนนะเว้ยกูบอกเลยมึงจ่ายจุ้ง
ไว้ปีนไป
กลัวอยู่กลัวอยู่เนี่ย
อันนี้ไม่เคลียร์นะไม่เคลียร์นะ
อะไรพี่เอ้าก็พี่แกล้งผมมา
ก็มึงหาผู้หญิงหัวม่วงกู
มึงไม่บอกว่าแก๊งไหนอ่ะ
ให้ก็ไม่พอใจ
ไปน้ำมันหมด
ไม่ได้บอกว่าแก๊งไหนอ่ะกูก็ไม่รู้
แฟนพี่
ไม่พอหาอีกพวกนึงก็อยาก
ถามแฟนพี่พ่อไงวะ
พี่เข้าข้างไว้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้จังหวะเอาใหญ่
ได้จังหวะเพิ่งแม่งเอาเลย
ไว้บอกไว้ออกวอลแล้วปวดหัววันไม่ไหวไว้บอก
เยี่ยวมาเยี่ยวรั่ว
อ้าวซีปึ๊กนะ
มาไอ้สัส
ซีปึ๊กนะ
เวลาเขาถามอะไรมึงตอบไอ้สัตว์น้องกูเกือบด่าพ่อแล้วนะไอ้สัตว์
เฮ้ยโกโจ
เมื่อกี้กูอุ้มศพเลยกูด่าพ่อเมื่อกี้เนี่ย กูพูด
โกโจ
เรามาช่วยได้ยังไม่ตอบ
ยังไม่ตายเหรอ
กูพูดเมื่อกี้นะ
มา
พ่อ
ตัวขาดครึ่งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตัวขาดขึ้นมันไม่ใช่หรอ
สวัสดีครับ
เบอร์พี่จุงเบอร์อะไรพี่
ขาดครึ่งคิดว่าจะตายเหรอ
พี่เบอร์พี่จุงเบอร์อะไร
ขอดูในวงแหวนนะครับ
จิตวิญญาณยังอยู่จิตวิญญาณยังอยู่
พี่เกมเบอร์พี่จุงเบอร์อะไรพี่
ไม่รู้วะ
ว่าเขาจะมีอะไรคาใจ
โอมาไอ้เหี้ยจุ้งคาใจนะมึงทำอะไรอย่างเงี้ย
พี่จุงครับ พี่จุง
โอมา
โดนทิ้งจุ้งงอนดิ
ว่าไงไว้
โดนดิมึงโดนดิมึงโดนดิมึงไอ้รั่ว
ไอเราด้วยความที่พี่เป็นสมบัติของ LK อ่ะ
ไว้คนไหนวะที่มึงไม่ชอบอ่ะคนไหนวะพี่
ไม่รู้
ไปไว้เตรียมดอกไม้ขอขมาเลย
ชี้หน่อยชี้หน่อยชี้หน่อย
งานขอขมา
หัวม่วงเข้ามาแล้วเนี่ย
มาผม
อ๋อหัวม่วง
ผมด่าต่อเลยแหละ
ไม่อยากเล่นจอยบีบีว่ะไปเล่นจอยบีบีได้ปะ อุ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เพราะอะไร
เป็นไปได้
อู้อะไรเดี๋ยวอะไรอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไร
แฟชั่นเซเลบชัวร์
นี่ต้องมาแล้วแบ็คแบ็คคนนี้ต้องมาแบ็ค
ครับพี่จัดนะแฟชั่นเซเลบ
เดี๋ยว
อันนี้แฟชั่นเซเลบเหรอ
ผิดตัวผิดตัว
พี่แล้วผมต้องขอโทษค่ะไหมขอโทษ
อันนี้แฟชั่นเซเลบเหรอ
ต่างคนต่างขอโทษเลย
ไม่ได้อะไรอะมันจบแล้วไม่ใช่หรอ
ขอโทษขอโทษ
รู้ไปทำไม
ไม่ควรไม่ควร
ดีแล้วจะไม่เติม
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอมพันบอกว่ามีอะไรจะขอโทษ
โอ้ตาลายว่ะ
ผมแหลมพูดเลยนะโอ้ขอโทษผมจะบอกอย่างเงี้ย
คุ
ยเลยไหมคะหรือว่า
เป็นไร
ผมบอกใน
ไม่แต่
ตาลายจัดเลยว่ะ
ไม่ด่าเขา
ยาวยาวยาว
เดี๋ยว
พี่เรื่องวันนี้พี่สามรอบแล้วนะสามรอบแล้ว
โอเคแป๊บนึง
ประกาศจบหน่อยครับสภาประกาศจบหน่อยครับผมจะไปเล่นจอยบีบีครับ
อย่าด่าน้อง
ทั้งสองฝั่งเคลียร์ใจกันได้เลยครับ
อย่าแหลมอย่าแหลมกลับมา
สบายครับ
ไอ้รั่ว
โอมาโอมาถอยมาก่อนโอมา
ฮัลโหลเงียบเลยครับ LK ไปอยู่อีกฝั่งครับ
ขอโทษ
ฮัลโหลกูจะขายปากกานี่นะ400M อ่ะ
แล้วเนี่ย
กูจะเอาเงินมาถมทับ
อันนี้ขออนุญาตดึงตัวมันจะได้ไปพักผ่อนกันไวๆนะคะโอเค
มึงแอบอ้างเป็นสภานะอันนี้กูไม่รับรู้นะ
เฮ้ยอันไปเล่นจอยบีบีได้ปะก่อน
มันเป็น
อ๋อไม่มีไม่มีครับไม่มี
เงียบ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 ให้หมดเลย
โอเคค่ะงั้นฝั่งหนูจริง ๆ ไม่ได้ติดใจอะค่ะ แต่หนูอันนี้หนูพูดในมุมหนูก่อนนิดนึงได้ไหม
โอ้งานสาธยาย
หนูไม่สบายใจมากกว่าหนูรู้สึกว่า พอหนูเข้ามาใช่ไหมหนูก็ recheck น้องๆเนาะว่ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างนู่นนี่นั่นต่างๆมันอาจจะมีบางอย่างที่แบบ รู้สึกว่ามันเกิน limit ไปดังนั้นหนูเลยอยากจะบอกพี่ๆ LK ไว้นิดนึงเฉยๆว่าถ้าสมมติอะไรที่มันแบบเกินไปจริงๆอ่ะคือหนูคุยกันแล้วว่าตอนแรกหนูไม่เล่นแจ้งไม่เล่นอะไรอยู่แล้วเพราะหนูเฉยๆมากกับคำว่าแบบพ่อแม่หรืออะไรเฉยๆมากคือสาวๆแบบมีภูมิคุ้มกันสูงมากอ่ะแต่คือแบบอะไรที่มันเกินเลยไปจริงๆหนูขอพูดไว้ตรงนี้เลยว่าหนูน่าจะ ขอแบบ อาจจะมียื่นมีอะไรไป ก็ถ้าบำเพ็ญหนูก็ขอตามนั้นหนูขอ protect น้องหนูด้วย อันนี้ก็คือแบบอยากให้เล่นสนุกสนุกกันนะคะแล้วก็จริงๆสนุกมากน้องๆทุกคนสนุกมากตรงนี้เพราะคุยกันก็คือสนุกกันทุกคนเลยแต่คือแบบ อะไรที่มันเกินเลยไปจริงๆหนูพูดตรงนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ติดใจอะค่ะแต่หมายถึงแบบว่าไม่สบายใจมากกว่าก็เลยแบบบอกไว้ตรงนี้แล้วกันค่ะ ก็ สนุกมากค่ะ ประมาณนี้
ทางฝั่ง LK ว่าไงคะ
อ๋อเจ๊งยัดส่วนไปเลยนะพี่ยัดจอน
สนุกครับสนุกครับ ก็ขอบคุณฝั่ง
พี่มินอาพี่มินอายุติยุติ
MKQ ด้วยครับ น่าจะไม่มีอะไรครับสภา
จอยบีบีกูไปแล้ว
อันนี้หมดเวลายังคะจะได้ไป
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
ถ้างั้นจบ story ระหว่าง LK กับ Monkey Queen นะคะ หลังจากออกเขตสภาไปขอให้ไม่มีการกระทบกระทั่งกันด้วยวาจานะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับเดี๋ยว
แล้วอันนี้เดิมพันต้องอะไรยังไงคะ
เดี๋ยวรอรับสวัสดิเออไม่ใช่ดูแบบรอรับของ support story ฝั่งละหนึ่งคนนะคะ
เอ้ยถ้าสมมติแบบว่ามีคลิปที่อะไรก็แจ้งไปเลย อะไรผิดกฎมีคลิปอะไรอะแจ้งไปเลย
ครับผม
ไม่มัน
ขอ protect ขอ protect น้องน้องน้องตัวเอง
จะให้มันถามมันก่อนไหม
ครับผม
ถามก่อนไหม
ไม่ต้องถามโลกเอาเลย
นิดหน่อยปล่อยผ่าน
แจ้งเราแล้ว
ครับผม
เฮ้ยไอ
แม่งั้นไปถามบ้านนายกได้ป่ะว่าที่กดเกิดอ่ะ
เอาไม่เอาเรื่องสภาให้เที่ยงกันไอ้เลิกบอกเขาดิค่าสิทธิ์สงครามM1ไงยังไม่จ่ายเลย
ผมบอกละ
ดูแล้วอยากได้เลยวะขอแลก ทีมได้ปะ
เรื่อง
ใช่ไหมครับ
ในบ้านด้วย
อะไรนะ
ใช่
เพราะอะไรเงี้ย
แล้วก็สิบสงคราม
เออนั่นแหละเต็มหูเลยอ่ะ
หนูรู้แล้วหนูเห็นพี่ยังแล้วหนูเห็นแล้ว
ไม่นะไม่นะไม่เกี่ยว
หยุดไม่ทันเลยไม่รับเที่ยอะไร
ขออนุญาตขัดแป๊บนึงสินสงครามไม่ได้โอนเลย
มันดีคลิปมันทำให้พี่หลุดอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับผม
แม่สตาร์เลตสินสงคราม โอนให้สภา
ให้ LK เลยก็ได้ค่ะอันนี้อะไร
ทำให้พี่หลุดอะคลิป
1037
ขอโทษ
1037
พี่หล่อ
เฮ้ยหรอมีคน
น้องสกาเลตไม่ว่า
ชัวร์พี่ชัวร์
พี่สกาเลตก็เขาวันนี้อยู่แล้ว
จะโดนแจ้งอันนี้ปะวะ กูไปตะโกน11 Free Fire อ่ะ เขาคงไม่แจ้งหรอกมั้งเรื่องปัญญาอ่อนเกินถ้าจะแจ้งนี่
ไม่เอาไม่ตาม
พูดดักอันนี้พูดดักนะ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นโอ้
ว่าไง
ถามเขาใช่ไหมว่ามัน
หยอกเล่นนะพี่คิม
เพราะว่าน้องมันมีนี่อ่ะ
กดอีเกิดได้ไหม
น้องมันมีแบบว่ามันมีใบที่แบบโดนใบแดงเลยอ่ะ
เกิดอยู่แล้วดิถ้าไม่เกิดแล้ว
ใช่
ยังไง
คือหนูไม่ตัดเป็นไม้หนูให้เป็นบำเพ็ญได้ไหมคือหนูรู้สึกว่ามันอาจถ้าพูดในมุมนะคือมันมีหลุดที่แบบหลุดแบบแรงมากจริงอ่ะแบบ ที่น้องแบบบอกมาในวอลอะไรเงี้ยมันแรงจริงๆแบบแล้วมันมีแบบอะไรบางอย่างที่แบบน้องหนูภูมิคุ้มกันแบบสูงมากแต่แบบมันร้องไห้อะซึ่งหนูแบบไม่ซี
เพื่อน
ไม่ซีเรียสตรงนี้นะจริงๆอ่ะหนู
ก็แหละก็เจ้าตัวแหละที่ตมออกไปอ่ะ
นั่นแหละมาถ้าไม่งั้นคุยได้ไหมคือถ้าไม่งั้นหนูอย่างน้อยหนูอยากให้บำเพ็ญนะหนูพูดจริงๆหนูก็ต้อง protect น้องหนูหน่อยอ่ะ หนูก็พูดตามตรงเหมือนกัน
เอา
หรือว่ามันจะตัดเป็นใบเลยเหรอหรือว่ายังไง
ใจเย็นไว้ใจเย็น
ทางฝั่งนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็คือมัน breaking อ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโดนใบอะไร น่าจะแดงป่ะไอ้แบบ
ใช่
breaking แดงครับ
ยืนด่าอยู่ก็ดิดออก
หรือถ้าน้องเขาแบบ เข้ามาขอโทษหรืออะไรได้แล้วก็เราให้ตัดเป็นบำเพ็ญได้ไหม น้องเขายินดีที่จะเข้ามา
หนูว่านี่คุยอันนี้นี่ว่าคุยกับนายกได้น่าจะไม่มีอะไรนี่ว่า
ใช่ครับ
คือหมายถึงแบบส่งหลักฐานไปแต่หนูบอกตั้งแต่แรกเลยก็ได้ว่าไม่ได้เล่นใบอ่ะ หมายถึงแบบไม่เอาใบอ่ะแต่หนูขอเป็นบำเพ็ญ เพราะฟังหนูโอเคไงแต่คือแบบหนูก็ต้องให้ พื้นที่น้องหนูหน่อยแต่ที่หนูเลือกที่จะพูดเมื่อกี้ตรงที่หนูเลือกที่จะพูดเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้เพราะหนูรู้สึกว่าแบบกลัวแบบติดค้างอะไรหนูก็เลยแบบเลือกที่จะพูดไปเลยดีกว่า ใน part หนูนะ
ไอลีออนไปอะไรวะไปไหนแล้ววะ
ผมว่าตีงูต้องตีให้ตายนะ
เราได้ protect ด้วยเหรอ
ได้สั่งมา
งั้นของฝั่งไอ้นี่ก็ได้ครับ ฝั่งของผมก็ตัดเป็นบำเพ็ญก็ได้ครับ ที่น้องที่ต่อมออกไป
ก็ต้องให้น้องเข้ามาคุยได้ไหมอ่ะ
แบบ เดี๋ยวหรือว่า เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยว ยังไงดีวะพูดยังไงดีพูดในนี้ได้ไหมหรือว่าไง งั้นเดี๋ยวหนูขอไปดูก่อน เพราะว่ามันมี part มันก็ไม่ได้เยอะหรอกพี่แต่หมายถึงแบบมันก็มี part ที่แบบ หลุดจริง ๆ อะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูก็เป็นบำเพ็ญหมดเลย แต่แค่แบบ อยากให้น้องเขาแบบ ไม้นี่หน่อยอ่ะนิดนึงได้ไหมไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวรอคุยพรุ่งนี้อีกทีนึงก็ได้ครับ
ได้พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
ตอน peak time นะครับ
โอเคค่ะ
ไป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 ครับ
ขอบคุณค่ะ
คืออะไรวะ
ออกไปพักไปเป็น
ก็คือ
ครับเด็ก
MKQ เขามีคนที่โดนใบอยู่แล้วใช่ปะ
ทั้งคู่
ถ้าเราแจ้งก็คือเขาจะโดนใบแดงถูกไหมก็เลยมาคุยก่อน
ไอ้นี่ไม่จบแล้ว